สิงคโปร์เตรียมยกเลิกกฎหมายอาญาห้ามมีเพศสัมพันธ์ระหว่างเพศชาย นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ลีเซียนลุงกล่าวในวันชาติว่าเขาเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่จะทำในตอนนี้ และว่าตอนนี้ชาวสิงคโปร์ส่วนใหญ่ต่างยอมรับในเรื่องนี้แล้ว เนื่องจากเป็นพฤติกรรมทางเพศส่วนตัวเกิดขึ้นอย่างยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่าย ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาด้านกฎหมายหรือระเบียบใดๆ และไม่มีเหตุผลที่จะดำเนินคดีหรือทำเป็นอาชญากรรม ซึ่งทำให้กฎหมายสอดคล้องกับประเพณีสังคมในปัจจุบันและหวังว่าจะช่วยบรรเทาความทุกข์ของชาวเกย์ในสิงคโปร์ได้ อย่างไรก็ตามการยกเลิกกฎหมายนี้จะมีผลอย่างจำกัด และไม่สั่นคลอนสถาบันครอบครัวและบรรทัดฐานทางสังคมของสิงคโปร์ที่มีมาแต่เดิม รวมทั้งการตีความเรื่องการแต่งงาน การสอนเด็กในโรงเรียน การนำเสนอเนื้อหาดังกล่าวทางสื่อในโทรทัศน์ และการประพฤติตนในที่สาธารณะโดยทั่วไป โดยจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีการผลักดันการสมรสของเพศเดียวกัน ทั้งนี้สิงคโปร์มีกฎหมายมาตรา สามเจ็ดเจ็ด เอ ที่กำหนดให้มีการลงโทษผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย ด้วยการจำคุกสูงสุด สอง ปี กฎหมายข้อนี้มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด สมัยที่อังกฤษเป็นเจ้าอาณานิคมของสิงคโปร์ อย่างไรก็ตามในมุมมองของกลุ่มคนรักเพศเดียวกันมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติในสิงคโปร์นำไปสู่การชุมนุมของชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ในสิงคโปร์อย่างต่อเนื่องภายใต้งาน Pink Dot ซึ่งหนึ่งในผู้เข้าร่วมชุมนุมคือหลานชายของลีเซียนลุง ลีฮวนอู ซึ่งสมรสกับคู่รักที่เป็นชายด้วยกันที่แอฟริกาใต้เมื่อปี สองพันสิบเก้า